เห็ดเผิ้งแดงครับ ดอกงามๆเลย โอ้ เพียครับเบิ่ง โอ้ เพีย งามๆเลย พ้อเห็ดละโงกเหลือง ออกเป็นจุ่มเลยครับ เอาดอกใหญ่ก่อน หู สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเลาะโคกเก็บเห็ดคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็เป็นโคกโค้ง 44 ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หมายเก่าหมายเดิมล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2568 ครับ มื้อนี้ก็ขึ้นไปเลาะเบิ่งหมายเก่าๆที่เฮาเคยมาล่ะครับ เห็ดถ่านหรือว่าเห็ดรวมสิออกก็ยังบ่ฮู้ครับมื้อนี้ ไปเลยครับ พุ้นละ ขึ้นไปทางเทิงพุ้นเลยเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันมื้อนี้ ไปลุ้นกันว่าเฮาสิหมานเห็ดอีหยังครับ โอ้ พุ้นครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ ฟ้าลายเป็นตาเห็ดออกวะ พ้อแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮาสำหรับเช้านี้เนาะ เป็นเห็ดถ่านครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกแรกแหกหมานแล้ว โอ้ บานก็บานงามอยู่ครับ เริ่มบานแน่แล้วครับ เนื่องจากออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ บานก็งามอยู่นะครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่ง อู้ อยู่ใต้ไม้ เอาจั่งใดล่ะเนี่ย ดอกนี้แก่แล้วครับ บ่เอาดอก เอาไว้เป็นเชื้อ ดอกนี้เด้อ งามอยู่ครับ หลังออกใหม่ก็มี บานแล้วก็มี เห็ดเผิ้งแดงครับ ดอกงามๆ เลย เห็ดละโงกบานครับ เห็ดแดงเริ่มออกแล้วครับ เห็ดรวมเริ่มสิออกแล้วเด้อเนี่ย เห็ดแดงนี่อยากออกหึนๆ จักหน่อย แต่ว่าก็กินได้อยู่ครับ แซ่บคือเก่ายามเนี่ย มันเคี่ยวแฮงพอตัวนี้ กะต่าเริ่มมีสีสันแล้วครับ มีสีดำ สีขาว สีแดงครับ เห็ดแดงอีกครับ บางท่านก็เอิ้นเห็ดกอบางเด้อครับเนี่ย เห็ดกอบ่แม่นกอแดงใหญ่ เป็นกอบางนะครับ เห็ดหน้าแหล่ อู้ เดี๋ยวครับ ดอกน้อย บางหันพ้อสีดำ สีแดง สีขาว มาพ้อสีแหล่แล้วครับบัดนี้ โอ้ มื้อนี้สารพัดสีแท้ๆ ละ เดี๋ยวครับ ดอกหนึ่งหวานเห็นอยู่นี่ละ อู้ ดอกนี้อย่างงามเลยครับ เบิ่งเห็ดกอดอกที่เฮาเอาไปมื้อก่อนนะครับเนี่ย เอาอยู่ฮ่มนี่ละ ก็ขึ้นมาอีกคือเก่าครับเนี่ย อันนี้เห็ดกอแดงใหญ่นะครับเนี่ย นี่เห็ดกอแดงใหญ่ครับ มันบ่คือกันเด้กับเห็ดแดงที่เฮาได้มา แต่มันดอกใหญ่ดอกน้อยกว่ากันเนาะครับ นี่เห็ดแดงน้อย นี่เห็ดกอแดงใหญ่ <laughs> ครับ รสชาติหวานครับอันนี้ อันนี้บ่หวานปานใดคือเห็ดรวมทั่วไปครับ นี่แหละ เริ่มสิหมานแล้วล่ะครับ สำหรับเช้านี้ ไปครับ ลุ้นนำกันต่อไป โอ้โห เบิ่งเห็ดถ่านบานนี่ครับ สวยบ่ล่ะเนี่ย คันท้องขาวเอาเด้ คันท้องบ่ขาวบ่เอาเด้ อู้ อย่างงามเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่ง บ่ได้มามื้อเดียว บานเลยครับ พ้อเห็ดละโงกเหลือง โงกเหลืองบานแล้วครับ มื้อนี้มีหลายชนิดครับ มีสีดำ สีแดง สีขาว สีเหลือง สีแหล่ก็มี ดอกขาวจั๊วะเลยครับ เห็ดถ่านจั่งใดมาดอกขาวแท้ โอ้ นี่อีกดอกน้อย อยู่ใต้ดินพุ้นน่ะ อู้ กำลังออก พี้ดอกหนึ่ง อู้ โอ้ เพี้ยครับเบิ่ง โอ้ เพี้ย งามๆ เลย โอ้ เห็ดถ่านจั่งใดมันดอกใหญ่แท้ นี่เห็ดถ่านช้างของแท้ครับ <laughs> โอ้ บานแต่ว่าก็งามครับ เห็ดมื้อนี้ โอ้ย เห็ดจั่งใดมันดอกใหญ่แท้ อ๋อ โอ้ ดอกบาน ชุดนี้ไหมครับ มีแต่ดอกงามๆ บ่ นี่เห็ดกอบางเด้อครับนี่ บ่หืนครับ เห็ดชนิดนี่ แตก เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดเผิ้งขมครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งแย้ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกนี้ ออกเป็นจุ่มเลยครับ เอาดอกใหญ่ก่อน หู เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามๆ เลยครับ จุ่มเลยตัวนี้ นี่ก็เห็ดถ่าน นี่เป็นเห็ดถ่านเลือดเด้อครับเนี่ย นี่เป็นเห็ดถ่านเลือด ถ้าเฮาถืกแล้วจั่งซี้ ถืกมีดเฮานี่ มันสิเป็นเลือดแดงๆ ครับ มันสิเป็นยางแดงๆ ออกนี่เนาะ อีกจักหน่อยล่ะ เป็นยางแดงๆ ออก เห็ดถ่านเลือดอีกครับ ถืกมือเฮาสิเป็นแดงๆ ที่เฮาเก็บไปจักหน่อย ครับ ดอกงามๆ อยู่ นี่ครับ ดอกที่เฮาเก็บก่อนเมื่อกี้เนี่ย เห็นว่านะครับ ออกสีแดงๆ คือเลือดเนี่ย เพิ่นเลยเอิ้นเห็ดถ่านเลือดเนาะครับ กินได้คือกันครับ บ่เบื่อครับ เห็ดถ่านเลือดดอกงามๆ ออกปิ้นท้องไปในดินจั่งใด เห็ดหน้าแหล่อีกดอกหนึ่ง มาเบิ่งเห็ดถ่านหมู่นี่เอาได้บ่ล่ะนี่ โอ้ย แก่แล้ว จ้ะ ดอก งามอยู่ครับดอก เอาบ่ได้เลยครับ โอ้ย เอาไว้เฮ็ดเชื้อปีต่อไป ดอกนี้เน่า เห็ดหยังล่ะ มาดอกใหญ่แท้ กินได้บ่ล่ะเนี่ย อู้ เห็ดตะไคร้ตัวนี้ครับ ป๊าด เห็ดตะไคร้ได้มาดอกใหญ่แท้เพีย ท่อฝ่ามือเลย โอ้ย ดอกเดียวนี่แจ่วอิ่มเลยตัวเนี่ย ป๊าด ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับ เบิ่ง ตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านช้าง มีดเล่มใหม่นะครับเนี่ย เล่มที่ใช้เมื่อกี้นี่หาย <laughs> หลุดกะต่าครับ เอาวางเทินไว้เทิงเห็ด เห็ดมันล้นกะต่าแล้ว มันเต็มกะต่าแล้ว มีดหาย ผู้ใดเก็บได้ก็เอามาคืนเด้อครับ ลูกจ้างแฮงย้านมีมีดตัดเห็ดเด้อน่ะ ย้านบ่มีอยู่เนี่ย มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ มาสอนแต่เห็ดตะไคร้ล่ะครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ดอกนี่ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามครับ ดอกเดียวนี่ป่นอิ่มเลยครับเนี่ย แต่เฮาก็ได้ตูมมันมานำอยู่ดอกครับมื้อนี้ เนี่ย ได้ตูมมานำ มื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดสีดำ สีแดง สีเหลือง สีขาว มีฮอดสีแหล่ครับ <laughs> นี่ สีแหล่ เห็ดหน้าแหล่ครับ มีสารพัดเห็ดเลยครับมื้อนี้ ทุกอย่างเลย เห็ดรวมกำลังสิเริ่มออกแล้วครับ แต่ว่าเห็ดถ่านนี่ก็อยากบานๆแน่แล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็เห็นบานหลายอยู่ครับ ก็เก็บออกมาอยู่ เพราะว่าก็งามคือเก่าล่ะครับเนี่ย บานก็บ่เสียหายครับเนี่ย ยังงามคือเก่า ท้องขาว นึ่งกินแซ่บคือเก่าล่ะครับ ความหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบคือเก่าล่ะครับ เต็มกะต่าอะยะคือเก่าล่ะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ มื้อหน้าสิพาพี่น้องไปทางใด ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดซับสไครบ์ไว้ครับ เพื่อท่านสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้